สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราก็จะพามาเสิร์ฟความอร่อยทั่วเชียงใหม่กันนะคะ เริ่มกันที่ไก่ย่าง7ยอดนะคะ เป็นร้านไก่ย่างที่ราคาไม่แรงเลยไม้ละ10 บาทนะคะ เอามากินกับส้มตำก็คืออร่อยมากเลย ร้านต่อมาก็คือลำสามแพร่งนะคะ ร้านนี้ส้มตำเขาอร่อยนะคะปลาร้านัวมาก แล้วก็หน้าร้านเขาขายไก่ย่างด้วยนะคะ ไก่ย่างกับส้มตำก็คือของคู่กันนะเนาะเขาก็ทำอร่อยนะคะทุกคน โดยเฉพาะส้มตำของเขาก็คือปลาร้านัวแล้วก็เผ็ดแซ่บนะคะสำหรับใครที่ไม่ทานเผ็ดก็แนะนำให้สั่งเผ็ดน้อยนะคะ เอามาทานกับแซลมอนก็คืออร่อยมากค่ะทุกคน ต่อมาก็จะเป็นทะเลถังนะคะ หรือว่ากุ้งถังร้านนี้เราจำชื่อไม่ได้แล้วดูชื่อจากฝาเอาละกันนะคะร้านนี้เป็นร้านที่เราสั่งกินประจำทุกครั้งเลยนะคะเขาก็จะมีเส้นแถมมาด้วย แล้วก็มีถุงมือมีที่รองกันเปื้อนครบเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแหนมเนืองค่ะทุกคนแหนมเนืองต้องเป็นเจ้านี้เท่านั้นนะคะ เจ้านี้อร่อยที่สุด แล้วก็ได้เยอะด้วยน้ำจิ้มเขาก็ให้เยอะแล้วก็หอมมากนะคะ ร้านนี้อร่อยค่ะ แล้วก็มีเซตที่เป็นของฝากด้วยนะคะ ร้านถัดมาก็จะเป็นทะเลถังนะคะ ทุกคนร้านนี้อร่อยนะคะ ทุกคนเราชอบไปนั่งทาน แล้วก็สั่งเป็นข้าวโพดชีสก็คือแซ่บมากทุกคนก็คือนัวมันถึงใจมากนะคะ แล้วก็ข้าวโพดในทะเลถังเขาหวานมากค่ะ ทุกคนเป็นข้าวโพดในทะเลถังที่ถูกต้อง แล้วก็มีเป็นหม้อไฟด้วยนะคะ หม้อไฟเขาก็ให้มาจุกๆเลยนะคะ ของอาหารทะเลก็คือให้เยอะมากค่ะทุกคน หม้อนี้น่าจะกินประมาณ 3-4 คนได้ แต่เราไปแค่2คนแล้วก็แต่ก็กินหมดนะคะ ต่อมาก็จะเป็นคั่วไก่นิมมานค่ะทุกคน ร้านนี้เมนูก็ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ ราคาไม่ได้แรงมากนะคะ ใครที่แบบอยากหาร้านคั่วไก่อร่อยๆก็แวะไปทานร้านนี้ได้นะคะ ไม่ได้อร่อยแค่คั่วไก่นะขนมอะไรพวกนี้เขาก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ที่เราไปเราก็สั่งเป็นคั่วไก่แล้วก็เป็นทะเลมานะคะ เพราะแบบเราเป็นคนชอบกินอาหารทะเล แล้วก็มีสั่งขนมมาชิมด้วยนะคะ เราไปช่วงนั้นก็คือคนไม่เยอะมากเนาะไปตอนแบบเย็นๆตอนกลางคืนอะไรพวกนี้ก็มีโต๊ะว่างอยู่นะคะ แก้วน้ำเขาก็แบบอันนี้เป็นการที่เสิร์ฟน้ำแบบให้น้ำเย็นนานมากเลยนะคะ ทุกคนเวลามันอยู่ในแก้วแบบนี้มันจะทำให้เก็บความเย็นได้นานมากๆเลยคั่วไก่เขาหอมมากเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็น่ากินมากๆราคาก็ไม่แรงนะคะ ก็ทานกับซอสพริกนะคะ ส่วนใครที่ชอบทานเผ็ดก็เติมพริกป่นได้นะคะ ขนมเขาก็อร่อยค่ะ